นี่จ้ะเจออีกตัวจ้า อุ้ยนี่ก็ตัวใหญ่ นี่ก็อีกตัว ไหนอีกลูก อุ้ย นี่ก็อีกตัวจ้า ตรงนี้ติดติดกันเลยนะสามตัว ลุงบ่าวสาวปูหากินบ้านๆสวัสดีค่ะวันนี้สาวปูพาทุกคนลองมาเดินหาหอยชักเท้ากันนะ <laughs> พูดเต็มๆคำแบบนู้นไม่ได้นะ หอยชักเท้านะคะเดี๋ยวตามไปลุ้นกันนะว่าจะได้สักกี่ตัวแต่เห็นพอมีตัวอยู่นะคะไปจ้า เดินมาเจอหอยชักเท้าตัวหนึ่งด้วยนะ เจอหอยชักเท้าอีกตัวจ้ะ เจออีกตัวจ้ะเจออีกตัว นี่ นี่ นี่เจอหอยชักเท้าแล้วจ้า เก็บไปเก็บไป เจอตัวที่เจอตัวที่สอง นี่ได้นะ อุ้ยนี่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  นี่จ้ะเจออีกตัวจ้า อุ้ยนี่ก็ตัวใหญ่ นี่ก็อีกตัว ไหนอีกลูก อุ้ย นี่ก็อีกตัวจ้า ตรงนี้ติดติดกันเลยนะสามตัว ไหน อุ้ยนี่อีกตัวอีกตัวจ้าอีกตัวอุ้ยต้องมองดีๆนะสายตาต้องดี อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่จ้ะ นี่นะ ลุงบ่าวเจออีกจ้าลุงบ่าวเจออีกจ้า นี่ ไปไป ตัวนี้ก็อีกหนึ่งตัวอุ้ยตัวนี้เล็กไม่เอา อุ้ยตรงนี้เหมือนจะเจออีกจ้ะ อุ้ยใช่นะใช่นะ นี่จ้ะ นี่